สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลบไฟล์ขยะใน Windows 11 นะครับสำหรับใครที่ใช้ในส่วนของ Windows 11 แล้ว พื้นที่ใน Drive C ของเราจะเต็มนะครับ ผมแนะนำว่าให้เรามาทำการลบไฟล์ขยะกันนะครับ ถามว่าวิธีการลบไฟล์ขยะในตัว Windows 11 นั้นก็ทำไม่ยากเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆทำการกดคลิกขวาในปุ่มของตัว Windows นะครับ แล้วก็เลือกเมนูที่ชื่อว่า Run นะครับ เมื่อเมนูที่ชื่อว่า Run เปิดขึ้นมานะครับ ให้พิมพ์คำว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ temp นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ จากนั้นทำการกดโอเค เมื่อทำการกดโอเคเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นเปิดหน้าต่าง Explorer ขึ้นมาในส่วนเนี้ย Explorer ตัวนี้นะครับ ไฟล์ที่อยู่ใน Explorer หน้าต่างเนี้ยนะครับ มันเป็นไฟล์ขยะที่ตัว Windows 11 ไม่ใช้แล้วนะครับ ถามว่าวิธีการลบนั้นทำอย่างไร เพียงเพียงเพียงเพื่อนๆทำการนะครับ กดเมาส์ไปที่ในส่วนของหน้าต่างของที่ไหนสักที่ในตัว Explorer นะครับ จากนั้นกด Ctrl A นะครับ เพื่อทำการคุมนะครับ ตัวไฟล์ต่างๆ แล้วก็ทำการนะครับ เมื่อกด Ctrl A นะครับ อย่างที่ผมดูก็คือจากนั้นทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกทำการกดปุ่ม Delete นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ให้ทำการกด Continue นะครับ เดี๋ยวมันจะทำการลบไฟล์ที่ Windows ไม่ใช้แล้วออกไปนะครับ ถามว่ามันจะมีบางไฟล์ที่ลบไม่ได้ ก็เพียงแค่ทำการติ๊ก do this for all current item นะครับ จากนั้นทำการกด skip นะครับ ในส่วนนี้เราก็ข้ามไปไฟล์นี้นะครับ อาจจะลบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเราก็ลบไปได้หลายจิกหรือหลายเมกนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับไฟล์ขยะของคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ไดรฟ์ C นะครับกลับคืนมานะครับ ที่มีพื้นที่มากกว่าเดิมนะครับ เท่านี้ก็เป็นทิปง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการลบไฟล์ขยะของตัว Windows 11 ครับ